ทานตะวัน ซากุระ อยากออกไปแม่บ่ให้ออกไป ใหญ่เร็วแท้ โอ้ย ตำหนึ่งเลยจ้า ใส่แป้งนำนะจ๊ะ มันจั่งบ่ติดหม้อ อันนี้เป็นแหนมปลากรายนะจ๊ะ เอาก้อนหินไปเล่นสไลเดอร์ ลองเบิ่ง พ่อโกกิบอกว่า ถ้าบ่ช้อปปิ้ง บ่พามาไกลปานนี้ ว่าซั่น กินแตงโมพ่อโกกิฟ้าวไปซื้อให้ โอ้ ถือไว้ค่ะ กินข้าวดีๆ ก็กินบ่เป็น มาออกมาแล้ว ออกมาไหม โอ้ คือฮ้อนแท้ลูก แดดนะ เมื่อกี้พันบ่แดด ป้าด บักถั่วแม่ ใหญ่เร็วแท้ ถ้าบ่เก็บมื้อนี้ก็คือ มันใหญ่แฮงจ้ะ มันสิเว้าแล้ว มันคือเป็นจั่งซี้ รอบนี้ได้หลายคักจ้า เอ้า มันคือสิเป็นตายๆ อยู่หม่องอันปลายมัน โบ้งลงบ่ เห็นไหมจ้ะ เป็นตายๆ แบบนี้ แต่ว่ามันก็เหลืออีกอยู่ดอก เหลือไว้ถ้ากินอีกรอบหน้าอยู่ มีอีกอยู่ เบิดแล้วล่ะ คิดว่า เคลียร์ข้างในก็ตายแล้ว พอได้เก็บกินอยู่เด้อจ้า โอ้ย ได้ตำหนึ่งแล้วจ้า โลมา ช้าง ม้าลาย ทานตะวัน ซากุระ <laughs> อะไร หัวเราะ มันเป็นอะไรถึงหัวเราะ ชินคังเซ็น โกกิคุง แตงโม จะไปอีกแล้วเหรอ รอบนี้แม่ไปนะ แม่เหนื่อย ออกไปข้างนอก แม่ไม่อยากเดินเยอะ แม่หนักท้อง มาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพาออกไป ไปเล่นข้างบ้านดีกว่า อยากออกไปแม่บ่ให้ออกไป มีแต่สิออกไป แม่ตามไม่ไหว เล่นอยู่ในบ้านนี่แหละ ยามเวลาเพิ่นงี่เง่าจ้ะ สิง่วงนอนนั่นแหละ ก็เลยงี่เง่า ถึงเวลาสินอนแล้ว หลับแล้วจ้า เมื่อกี้นี้ยังแอ่วแม่อยู่ หมอนเอาสองใบเพิ่น นี่แม่โกกิได้ส้มปลามาจ้า เดี๋ยวจะทอด ทอดกินกับตำหมากถั่วเนาะ แล้วก็ปิ้งอันแหนมปลากราย <laughs> แม่โกกิสั่งมากิน เอาใส่แป้งนำนะจ้ะ มันจั่งบ่ติดหม้อ ยามเวลาทอด เสร็จแล้วจ้า แนวกินแม่โกกิ ทอดปลาส้มกับแหนมปลากราย แล้วก็ตำถั่วจ้ะ เก็บจากสวน ข้าวเหนียว กินนำกันแซ่บๆ จ้ะ ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปดูสิ เอาก้อนหินไปเล่นแทน อันนี้ เอาก้อนหินไปเล่นสไลเดอร์ ลองเบิ่งบ่ลูก ว่ามันสิลงบ่ หนูอยากขึ้นไปไหม เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยๆเรียนรู้ของเพิ่นเองจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นไปเล่นเอาเอง วันนี้พ่อโกกิเลิกงานเร็วเนาะจ้ะ เพิ่นเลยชวนมาหาซื้อของ เอา <laughs> ลูกละสิล้ม เพิ่นว่าเห็นอยู่แต่บ้านแล้วลิโตน เลยชวนออกมาหาย่างซื้อของ ย่างเล่นจ้ะ แม่โกกิบอกว่าบ่อยากไปช้อปปิ้ง อยากไปหาซื้อของกิน <laughs> พ่อโกกิบอกว่าถ้าบ่ช้อปปิ้งบ่พามาไกลปานนี้ ว่าซั่น ก็เลยสิไปหาซื้อของซั่น แม่โกกิท้องใหญ่แล้วแม่จ้าก็บ่อยากซื้ออิหยัง เพิ่นเลยว่าไปหาย่างเล่น ถ้าอยากได้หยังก็ซื้อเอา เพิ่นว่า ถ้าสิซื้อแต่อาหารบ่พามาไกลปานนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยต้องไปหาย่างเบิ่งของก่อนจ้ะ โกกิคุง จ๊ะเอ๋ <laughs> มันนิ่งๆ เด้ พาออกมา เพิ่นมองนั่นมองนี่ แม่โกกิซื้อของได้แล้วจ้า จะไปกินข้าว บ่รู้สิซื้อหยัง ย่างโดนก็บ่ได้ <laughs> ย้านน้องโกกิออกมาก่อน แวะมากินชาบูก่อนจ้า แม่โกกิอยากกินชาบู เรากลับบ้านกันเลย เมื่อกี้นี่โกกีเพิ่นแล่นอ้อมร้านอยู่จ้า พอเพิ่นแล่น แล่นนำว่าซั่น ปล่อยเพิ่นได้เพิ่นยังก็แล่นอ้อมทีบอยู่ อีก5 นาที ร้านจะปิดจ้า แม่โกกีบอกอยากกินแตงโม พ่อโกกีฟ้าวไปซื้อให้ พุ้นน่ะเทิงแล่นเทิงฟ้าว อีก5 นาที ย้านเมียบ่ได้กินหมากแตงโม เมื่อกี้แตงโมมันมีแต่แบบผ่าครึ่งแหมจ้า แม่โกกีเลยบ่ซื้อ บัดก็เลยย้ายมาซื้ออีกร้านหนึ่ง มาแล้วจ้า บอกว่าให้ไปซื้อแต่บักแตงโมซื่อๆ ซื้ออิหยังมาหลาย นั่น โอเค โอ้ <laughs> ซื้อไว้ค่ะ สู้ก่อน <laughs> ซื้อบักแตงโมลูกบักใหญ่เลยมาให้แม่ หน่วยละ 3,000 กว่า อ๋อ ซื้อยาดมมาให้เมียพร้อม อาริกาโตนะ <laughs> แซ่บว้าว ขี้เหร่ ลูกใหญ่มากเลยจ้า ลูกใหญ่ค่ะจ้าแม่โกกี <laughs> พาเกือกว่าจะได้ อันนี้สองเปียงนะจ้ะเต็มจานเลย เหลืออีก ครึ่งหนึ่งมักง่ายเลย เดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้ ว่าจะไปฝากลูก แต่ว่าพ่อโกกีบ่ได้ไปบ้านหลังพุ่นจ้ามื้ออื่นย้านมันเละก่อน ก็เลยเก็บไว้ บักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งแตงโมใหญ่ค่ะใหญ่แน่จ้ะ แม่โกกีซิมเบิ่ง แช่เย็นจะหวานๆจ้ะ
ということで、今回はこちら朝からですね。